เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Fogofishing ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมใหม่ เอ็น เอฟ ที ตกปลานะครับอีกแล้วนะเพื่อนๆนะก็วันนี้นะครับน่าจะคิดถึงนะครับเกม เอ็น เอฟ ที กันมากๆนะสำหรับสาย เอ็น เอฟ ที นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมไปเจอมานะครับก็เพิ่งอัปเดตมาซีซั่นนี่แหละนะครับสามารถเล่นได้ก็ในเรื่องของตัวสายฟรีนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้ได้แค่เล่นนะครับเพราะว่ามันต้องซื้อเรือแล้วก็ซื้อเหยื่อนะหนีไม่พ้นตกปลาเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการเติมนะครับอันนี้ผมก็เดี๋ยวแยกเป็น part ละกันถ้าวิวมันดีนะครับหรือว่าคนสนใจกันเยอะนะส่วนตัวผมเติมเข้ามาแล้วนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับว่าตัวเกมมันเป็นยังไงเกมไม่มีอะไรมากครับ <laughs> แค่ตกปลาเพื่อนๆเออประมาณนั้นเลยนะแล้วก็แลกโทเค็นออกมานะครับแต่ระบบต่างๆของตัวเกมเนี่ย มันคำนวณจากในเรื่องของตัวเหยื่อแล้วก็ในเรื่องของที่เราตกได้นะครับโอเคนะเพื่อนๆนะในเรื่องของตัวเกมนี้นะครับอยู่ในตัวของ chain Solana นะครับก็ค่อนข้างที่จะยากนะเพื่อนๆถ้าใครที่แบบไม่คุ้นใน chain นี้นะครับในเรื่องของค่าแก๊สนะครับค่าแก๊สเนี่ยน่าจะประมาณห้าดอลนะครับที่เราต้องซื้อ Solana เข้ามาฝากเข้าไว้ในตัวของ Ronin นะครับสามารถใช้ Ronin login เล่นได้ด้วยนะครับ MetaMask ได้นะครับตัวของ Phantom ได้นะครับน่าจะใช่ไหมนะเออถ้าผมจะไม่ผิดก็แนะนำว่าเป็น MetaMask กับตัวของ Ronin Wallet นะครับสองแอปนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับในเรื่องของการฝากก็จะมีค่าแก๊สห้าดอลนะครับก็คือซื้อตัวของ Solana แล้วก็ตัวของ ยู เอส ดี ซี แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อห้าดอลนะครับก็ติดต่อมาในเฟซได้นะครับในเรื่องของตัวค่าแก๊สถ้าผมมีนะก็ลองทักก็มาถามก่อนนะครับเฟซอยู่ข้างล่างใต้เมนต์นี่แหละโอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับจริงๆเอ่อผมก็ได้ไปดูนะครับตัวของเอ่อ dev เขาสอนแล้วแหละนะครับในเรื่องของวิธีการซื้อเรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวของเกมนี้นะครับทุกอย่างการกระทำมี transaction หมดเลยนะครับข้อดีของเกมนี้ก็คือว่าโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับคำนี้ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะเออ เอ็ม ที เกมอื่นๆอ่ะเราไม่ค่อยรู้ที่มาของโทเค็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เกมนี้ถ้าเราได้ตัวของโทเค็นหรือตัวของเหรียญนะครับที่เราตกปลาได้เนี่ยในในเรื่องของการถอนเนี่ยนะครับมันมีในเรื่องของ transaction บอกด้วย เขาเรียกว่า on chain อ่ะเพื่อนๆนะครับถ้าทุกคนเคยเล่น เอ็น เอฟ ที มาโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะอ่ะทีนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับถ้าใครไม่ได้เติมตังมามันจะขึ้นฟังก์ชันให้เราฝากตังก่อนนะครับก็นี้ผมจะซื้อเรือนะครับก็คือเรือสุดท้ายนะครับจริงๆมาแนะนำเรือนี้นะอย่างที่มันบอกนะครับเนี่ยมันจะมีเรือหนึ่งดอลเนี่ยนะครับงบน้อยก็หนึ่งก็สองดอลน่ะตีว่าสองดอลนะครับงบน้อยถ้าปานกลางก็ สี่จุดเก้าเก้า นะครับก็สูงสุดก็ เก้าจุดศูนย์ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับก็อันนี้ก็เล่นได้นะครับก็จริงๆถามว่าอ่าอันไหนดี ก็ต้องสุดท้ายแหละนะครับเพราะมันมันตัวของ Unlock Common Fit ด้วยนะครับแล้ว Power สูงอ่าตรงนี้คุณสมบัติตรงนี้ไม่ได้แตกต่างกันนะครับข้างล่างแตกต่างกันเฉยๆ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะนะครับแต่ถ้า หลายจอแนะนำว่า สี่จุดเก้าเก้า นะครับ <laughs> อันนี้แหละนะครับ ถ้าเน้นจอคือเอาน้อยๆดีกว่านะครับ เพราะมันได้ เอ่อ มันได้สองจอเลยใช่ไหมเออ แต่จริงๆผมว่าจอเดียวเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสองจอมันคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ยังไง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดูดีกว่านะครับ อ่ะ เราซื้อเลย อ่า ตรงนี้นะครับ จะมี time section หรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็ เราก็กดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ success อืม น่าจะต้องกดใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะ อันนี้ซื้อไปแล้วนี่ โอเค อ่ะ เนี่ยครับ มันก็จะมีในเรื่องของตัวเรือที่เราตกได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะสามารถ auto ได้ เกมมัน auto ได้นะ หรือเราจะตกมือก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นในเรื่องของตัวเหยื่อนะครับ ผมก็ได้เตรียมเข้ามาแล้วนะครับ ผมจะซื้อเหยื่อตัวของ เอ่อ เก้าจุดเก้าเก้า เลยนะครับ แต่ถ้าผมดูแล้วดีที่สุดก็คือเหยื่อ เอ่อ เหยื่อนี้นะ เจ็ดสิบเก้า นะครับ อืม แต่เงินเราไม่พอไง เราพอเหยื่อนี้เราก็จัดเหยื่อนี้ไปนะครับ ตามนี้เลย อ่ะ โอเคนะครับ นี่มันก็จะตก auto ให้นะครับ เนี่ยเห็นปะ มันก็นี่เราก็ได้โทเค็นละ อ่า ถ้ามันตกเสร็จมันก็จะเปลี่ยนใหม่ มันคือเป็นการสุ่มหาเหรียญนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมขอปิดก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้ auto ก็เหรียญตรงนี้เราก็สามารถ เอ่อ เราต้อง เอ่อ เราต้องปลดล็อกนะครับ มาเป็นตรงนี้แล้วก็ถอนออกนะ ในเรื่องของเงื่อนไขการถอนก็มีอยู่นะครับ นี่เราจะได้ตัวของปลาด้วยนะครับ นี่เหรียญตามนี้เลยเห็นปะ อ่า ทุกอย่างมี transition ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ จริงๆมันมีเสียงนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ อ่า อ๋อ เดี๋ยวเราปิด อ่ะ ประมาณนี้ ผมว่าปิด music ได้ อ่า ดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของการตกนะ อันนี้ก็คือ auto เลยนะครับ แนะนำว่าเปิด auto แหละดีแล้ว ส่วนจอของผมเกมนี้เปิดประมาณสามนะครับ ไอคลิปนี้ที่ผมลงไปผม ผมเล่นก่อนหน้านั้นที่จะลงคลิปนะ ผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปวันนี้อยู่แปลว่าผมเล่นมาก่อนหน้าแล้ว นั่นเอง สีเขียวคือตกได้นะครับ สีเขียวคือเจอปลา แต่ถ้าสีแดงคือไม่เจอปลานะ ถามว่ามันคุ้มกับเหยื่อที่เราตกไหม เราต้องดูเรือด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เรืออันดับระดับสามเนี่ย อืม เบ็ดเก้าดอลน่ะ จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ กำไรมันจะไม่ค่อยเยอะ อืม อ่ะ โอเคนะครับ ส่วนรายได้ผมยังไม่บอกแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแยกเป็น part อีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ part นี้ก็ดู timing ของตัวเกมก่อน ก็น่าสนใจนะ เออ คล้ายๆเกมที่ผมอยากจะทำอยู่นะครับ แต่ไม่สำเร็จ <laughs> เออ ประมาณเนี้ย คล้ายเหมือนมากเลยอ่ะ เออ ที่ผมอยากทำอ่ะ เออ แต่ของผมจะใช้ตัวของชาโตชินะครับ แต่ไปไม่รอดเพื่อนๆ อันนี้ผมน่า น่าดู ดูจากฟอนต์ ดูจากระบบเกมแล้ว แต่เออ แต่ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะ ไอเนี้ยคือมันเป็นตัวของกระเป๋าใหม่เลยนะครับ อ่า Fogo Wallet นะ มันเหมือนจะเป็นค่ายตัวของ เอ่อ Wallet ที่จะมาตีตลาดในช่วงปีนี้นะครับ อืม ก็ถือว่าน่าติดตาม น่าติดตามนะครับ ส่วนเกมเล่นง่ายไหม ทุกคนก็ดูเลยนะครับ มันมี auto เนาะ ก็ถ้า ถ้าเรา เอ่อถ้าเราไม่ซื้อเรือเราเล่นฟรีมันไม่ได้ปลานะครับมันมันเราแค่กดตกเล่นนะเอาง่ายๆคือสายฟรีเล่นไม่ได้อะประมาณนั้นนะเพื่อนๆเออนะครับอันนี้เหยื่อหมดเราทำอะไรได้บ้างเราก็แค่เอ่อ เปิดเอ่อตกปกติโดยที่ไม่ใช้เหยื่อนะครับซูเปอร์ก็คือตกปกติได้นะไม่ใช่แบบว่าเรา เอ่อเราต้องจำเป็นที่ต้องใช้เหยื่อนะครับการใช้เหยื่อก็อย่างเช่นแบบอ่าทุกคนมีทุนในการซื้อเหยื่ออย่างเงี้ยเหมาะกับการใช้ นะครับถามว่ามีขาดทุนไหมมีโอกาสขาดทุนด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการเติมเหยื่อนะ นี่เห็นป่ะมันจะได้ สองจุดห้า มันจะมีคอมโบอยู่นะผมผมมาตกได้ประมาณห้าสิบอยู่นะครับ เอ่อคือผมคำนวณแล้ว <laughs> ยังไม่ขาดทุนไงมันก็เลยแบบน่าตกดี แต่อย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้มันคล้ายๆแบบแนวขุดเหรียญนะอ่าถ้าเราได้ตัวของปลาที่มีราคาสูงอ่ะนะครับมันจะคล้ายๆเราเจอบล็อกกันนะครับเออมันใช้แบบทฤษฎีคล้ายๆบิตคอยน์เลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจดีเกมนี้ เนี่ยนะครับนี่ตกตกเป็นปลาแดงเนี่ยเจอตัวหนึ่งแปลว่าชุดชุดนี้ที่มันส่งมาเนี่ยมันให้เรา อ่าตามนี้นะครับ ลองดูว่าเราได้เยอะสุดคือเท่าไหร่วะเมื่อกี้ สองจุดห้าห้า ใช่ไหมผมก็ลืมสังเกตเลย สองจุดห้าห้า ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ อืมเดี๋ยวถ้าแบบ เอ่อคลิปนี้ยอดวิวดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเหยื่อแบบลองเหยื่อที่สูงขึ้นให้ดูนะครับหรือว่าถ้าได้สปอนเซอร์ของเกมนี้ก็ เดี๋ยวมาลองให้ดูแล้วกันนะครับเหยื่อเจ็ดสิบเก้าดอลเนี่ยน่าจะจะอร่อยนะเอออ่ะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับตัวเกมก็ตามนี้นะครับสิ่งที่ยากสำหรับของเกมนี้คืออะไรคือการฝากเหรียญนะเพื่อนๆสำหรับมือใหม่เลยที่ไม่รู้จักบล็อกเชนเนี่ยอาจจะยากนะครับส่วนตัวของผม ค่อนข้างที่จะเออในเรื่องของ swap เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเออมีมีขั้นตอนนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวถ้า เอ่อผมมีเวลาเดี๋ยวผมทำคลิปตั้งแต่ต้นให้เลยนะครับในเรื่องของการเติมเข้ามานะแต่นี้เราดู timing ของตัวเกมไปก่อนละกันนะครับเออเดี๋ยวเราก็คือดูเนื้อหาเกมไปก่อนละกันเดี๋ยวก็อีกคลิปนึงสักอาทิตย์หน้าหรือสัก สองสาม วันมาหรืออาจจะ ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับเป็นวิธีการเติมให้ทุกคนดูนะครับขั้นตอนตั้งแต่ตัวของ Exchange นะครับเข้าตัวของ Wallet เลยทุกคนจะได้เห็นขั้นตอนเลยนะประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับใครที่ ไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ละกันนะครับใครที่ยังไม่ติดตามฝากกด subscribe ให้หน่อยนะเพื่อนๆนะถ้าใครสงสัยอะไรนะครับผม live stream ทุกวันมาถามใน live stream ได้ข้อมูลจะแน่นกว่าในคลิปนะเออก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเจอกันในปีนี้นะครับสำหรับคนใหม่ๆนะสำหรับคนเก่าๆก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ยังรักกันอยู่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า